สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Boon News ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์ เปรมทวีธนโชติ พร้อมกับทีมข่าว Boon News ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสด Boon News ค่ะ ได้ทางช่องทางของ Zoom นะคะ โดยเข้าไปที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี ค่ะ เก้าแปดสาม แปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งเก้าเก้า โดยจะเปิดห้องในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที และถ่ายทอดสดนะคะ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามรับชมย้อนหลังนะคะ ได้ทางช่องทางของ Facebook Boon News ค่ะ และ YouTube ช่องข่าว Boon News ค่ะ พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอีกด้วยค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่ได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจค่ะ วันนี้ Boon News นะคะ ก็มีโอวาทซึ่งเป็นคำสอนของคุณยายอาจารย์มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ คำสอนของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงกับบทที่ว่า ชีวิตของมนุษย์ชั่วพริบตาเดียว เดี๋ยวก็หมดไปแล้ว สิบปี ยี่สิบปี ไม่นานก็ตาย ตายแล้วเอาไปได้ก็มีแต่บุญและบาป เราทำบุญเอาไว้ใช้ภพชาติต่อไป ส่วนบางเรื่องที่เกิดขึ้นก็มาจากผลกรรมในอดีตที่เราทำมา เพราะฉะนั้นเราต้องอดทนทำความดีเรื่อยไป อดทนไปเถอะ อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้ว ที่เกิดเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ ไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย โดนเจ้านายรังแกบ้าง ก็มาจากผลกรรมที่เราทำไว้นั่นแหละ ค่ะ ก็เป็นคำสอนของคุณยายอาจารย์นะคะ ที่เน้นย้ำและเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ได้หมั่นสั่งสมความดีนะคะ เพื่อที่ความดีค่ะจะได้ติดตัวเราไป และก็จะส่งผลให้เกิดแต่สิ่งดีๆในชีวิตของเราค่ะ และคุณผู้ชมคะ ในข่าวแรกในวันนี้นะคะ เป็นข่าวของวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ได้จัดพิธีบุพเปตพลีออนไลน์ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เพื่ออุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ
สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
พุทธังสรณังคัจฉา
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
มิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ได้จัดพิธีบุพเปตพลีออนไลน์ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบสี่ เพื่ออุทิศบุญนี้ให้แก่บรรพบุรุษหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว อีกทั้งยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาออนไลน์ ผ่านทางระบบซูม และถ่ายทอดสดทางสถานี จี บี เอ็น โดยในวันนี้นะคะ ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด มีพุทธศาสนิกชนทั้งภายในและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ได้เข้าร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านทางออนไลน์ค่ะ และในครั้งนี้นะคะ ได้มีเจ้าภาพและสาธุชนบางส่วน เดินทางมาร่วมประกอบพิธีกรรมภายในศูนย์กลางพิธี และสำหรับพิธีกรรมนะคะ เริ่มต้นด้วย พิธีอาราธนาศีล อาราธนาธรรม ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์ ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมทอดผ้าบังสุกุล พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ จากนั้นก็ได้น้อมนำผ้าไตรและไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปลื้มปิติในบุญค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่พุทธศาสนิกชนได้ชำระจิตใจให้ใสสว่าง และประณีตด้วยการทำบุญ รักษาศีลให้ใจบริสุทธิ์ และบุญที่ได้ทำในครั้งนี้จะส่งผลให้กันให้ได้บุญกันครบถ้วน โดยเฉพาะการอุทิศบุญแผ่ส่วนบุญไปนะคะ ยังพระบุรุษบรรพบุรุษก็ดี ญาติพี่น้องก็ดี เพื่อนพ้องบริวารก็ดี หากจิตใจของเราผู้ถวายนั้นได้ชำระให้บริสุทธิ์แล้ว ใบหน้าของบรรพบุรุษก็จะผุดขึ้นมาให้เราได้นึกถึง และแผ่ส่วนกุศลไปยังผู้ที่ล่วงลับได้อย่างถ้วนหน้าอีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพที่ได้มาร่วมงานบุญในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
สำหรับวันพระนะคะก็มีความสำคัญนะคะกับชาวพุทธซึ่งในหนึ่งเดือนเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดสี่วันพระนะคะแล้วก็ในวันพระใหญ่คือวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยก็เป็นวันที่ ทางปรโลกนะคะ ก็หมู่ญาติของเราก็จะคอยบุญนะคะจากลูกหลานอยู่ก็เป็นบุญใหญ่ของครอบครัวเราซึ่งทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในวันพระใหญ่ก็ถือว่าทางวัดพระธรรมกายนะคะได้ จัดการสั่งสมบุญใหญ่นี้นะคะมอบโอกาสนี้ให้กับ พุทธศาสนิกชนนะคะได้มีโอกาสได้สั่งสมบุญใหญ่เพื่อที่จะเป็นบุญของตัวเองด้วยสืบทอดอายุพุทธศาสนาด้วยแล้วก็อุทิศให้แก่บรรพบุรุษญาติสนิทมิตรสหายผู้มีพระคุณที่ละโลกไปแล้วนะคะก็จะได้รับบุญใหญ่นี้ซึ่งในวันพระใหญ่เนี่ยบรรพบุรุษหมู่ญาติผู้มีพระคุณทั้งหลายก็จะรอลูกหลานให้ได้ทำบุญไปให้อยู่เพราะนั้นลูกหลานก็ต้องปลื้มปิติใจนะคะที่จะได้ตอบแทนระลึกถึงพระคุณของผู้มีพระคุณบุพการีผู้ละโลกไปแล้วนะคะ
ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะเจ้าภาพทุกท่านค่ะและยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะที่ได้ร่วมบุญออนไลน์นะคะเป็นพิธีถวายสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ คุณผู้ชมคะและนอกจากนี้นะคะวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้สั่งสมบุญร่วมกันค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีพุทธศาสนิกชนบางส่วนได้เดินทางมาร่วมพิธีงานบุญที่วัดด้วยค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดงานบุญวันอาทิตย์โดยมีคณะสงฆ์และสาธุชนจากทั่วโลกร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูมและยังมีพุทธศาสนิกชนบางส่วนได้เดินทางมาร่วมพิธีกรรมณศูนย์กลางพิธีมหารัตนบัลลังก์สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายด้วยค่ะโดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อหยุดใจผ่อนคลายจากความกังวลแสวงหาหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์โดยนำใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตามหลักวิชาเพื่อให้ใจของทุกท่านมีความบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะสงฆ์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ส่วนภาคบ่ายค่ะพระมหาคองเขนสิริจันโทได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาการปกครองของคณะสงฆ์ก่อนที่พระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์จะได้เมตตานำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
เขาจะคิดไม่ซื่อ จะยึดอำนาจจากใครได้ก็มีดุ
จากนั้นก็ได้อ่านทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่า
ตอนนี้ถ้าใครดูเรื่องสามก๊ก
โดยมีใจความโดยย่อว่า
ว่าเขาระวัง
ผู้มีบุญมากที่ได้มาบวชในพระพุทธศาสนาได้มาศึกษาพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
คนขี้สงสัยเลยที่เขาตอบอ๋อ ฮ่องเต้ก็ยัง
เพราะการจะวัดว่าใครเป็นผู้มีบุญมากหรือบุญน้อย
มีความทุกข์ ต้องระวัง กลัวเสนาบดี
วัดกันตรงที่ว่าใครดับทุกข์ได้เป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปสู่อายตนะนิพพานได้อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้มีบุญมากที่สุด
ไอ้คนขี้สงสัยไปถามเสนาบดี ท่านเสนาบดี คนใหญ่ขนาด คุมในแผ่นดิน คุมอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างการบริหาร
นอกจากนี้ท่านยังเทศสอนธรรมะโดยท่านได้ยกตัวอย่างกรณีการของนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยค่ะที่ทำการแข่งขันเพื่อคัดเลือกไปแข่งที่โอลิมปิก
มีความสุขดีหรือ มีความสุข แล้วมีอะไรที่จะ
ซึ่งในปีนั้นนะคะปรากฏว่าทีมชาติไทยไม่ได้สิทธิ์ไปแข่งโอลิมปิก
โม ล้นฟ้าล้นแผ่นดิน
ทำให้นักกีฬาทุกคนเสียใจค่ะแต่ว่าได้โค้ชดีที่ได้ใช้วิธีการซึ่งเหมือนกับคำพูดของคุณครูแม่ใหญ่
จบเท่านี้ ที่สงสัยตาม เอ๊ะ มีอำนาจบารมีขนาดนี้ยังกลัวก
ซึ่งเคยบอกไว้ว่า ถ้าคิดไม่ออกก็ให้ออก
ก็ขนาดพระราชาฮ่องเต้ยังกลัวท่าน
ไปทางที่เข้ามา เข้ามาทางไหนก็ออกไปทางนั้น พอนักกีฬาได้สติได้โค
เพราะว่า เราเองก็รู้
โค้ชนะคะก็ถามนักกีฬาทุกคนว่า
เรี่ยวแรง ไอ้คนนี้คุมกำลังจริง
รู้ไหม ก่อนที่เราจะมาเล่นวอลเลย์บอลเรามีความคิดอย่างไรกันบ้าง
ๆก็คือพวกทหาร
ทุกคนต่างบอกว่าเขารักกีฬาวอลเลย์บอลมาก
พวกยามโต๊ะทั้งหลาย คุมกองกำลังต่างๆก็รวมตัวกันไม่ไหว
และอยากจะได้เหรียญทองระดับโลกค่ะ ซึ่งโค้ชนะคะก็สรุปให้ฟังว่า
ล้มเราได้
อย่าให้การพ่ายแพ้ในครั้งนี้มาเป็นอุปสรรคทำลายความฝันของเราทุกคน
โอ้ ไอ้คน ก็ได้ความตอบว่า
ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราก็มีธรรมะบางส่วนค่ะที่พระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์นะคะได้เทศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
แม้ขนาด เป็นเสนาบดี คนที่เสียใจสุดคือทีมวอลเลย์บอลหญิงที่อดไปโอลิมปิก ร้องห่มร้องไห้กันจะเลิกเล่น จะเลิกเป็นทีมชาติจะเลิกเล่นวอลเลย์บอลไปตลอดชีวิตละ นี่ปัญหาของเขาเป็นแบบนี้ แต่ว่า โชคดีที่เราได้โค้ชดี โค้ชไป ใช้วิธีการที่หลวงพ่อคุณครูใหญ่เคยบอกเอาไว้ ว่า ถ้าคิดไม่ออก ก็ออกไปทางที่เข้ามาเข้ามาทางไหนก็ออกไปทางนั้นก็แล้วกัน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็เลยระหว่างที่ นักวอลเลย์บอลหญิงร้องไห้ร้องห่มร้องไห้กันปล่อยให้ร้องให้สะใจเลย แล้วพอตั้งสติได้มารวมกันโค้ชก็ถามว่า รู้ไหมตอนก่อนที่เราจะ มาเล่นวอลเลย์บอล เรามีความคิด อย่างไรกันบ้าง ถามเรียงตัวเลยแต่ละคน นักวอลเลย์บอลหญิงก็บอกว่า เขารัก กีฬาวอลเลย์บอลมาก แล้วอยากจะเล่น เล่นแล้วไป ชิงแชมป์โลก ไปเอาเหรียญทองของโลกมาให้ได้ เขาความคิดความตั้งใจเขาเป็นแบบนั้นนะแต่ละคนเป็นแบบนี้ โค้ชก็จึงสรุปมาว่า เมื่อพวกเราตอนเด็กๆก่อนที่จะมาเข้าทีมวอลเลย์บอล ตรงนี้เนี่ยเรามีความคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นความฝันของเราเนี่ยอย่าให้การพ่ายแพ้แค่นี้ มาเป็นอุปสรรค ทำลายความฝันของเรา จงสู้ต่อไป ยังมีทีมอีกหลายทีมอย่าท้อแท้ ตบมันทุกทีม เอาชนะมันทุกทีมแม้เราจะตกรอบไม่ได้ไปแข่งโอลิมปิกก็ตาม แล้วทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดนั้นก็ ทำตามที่โค้ชแนะนำไว้ แล้วก็ชนะทุกทีมด้วย แม้ตัวเองจะตกรอบไม่ได้ไปแข่งโอลิมปิก เห็นไหม ว่ากำลังใจนี่สำคัญ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ ไปชวนคนมาบวช หรือตั้งใจจะบวช อย่าให้มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆมาขัดขวางความตั้งใจของเรา จงเอาชนะทุกอุปสรรคแล้วมาบวชให้ได้ในวันที่สิบแปดมิถุนายนนี้
สาธุ
ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกค่ะที่ได้ร่วมพิธีงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ค่ะสาธุ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปอีกหนึ่งข่าวนะคะเป็นข่าวของวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายค่ะได้ร่วมสนับสนุนอาหารให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่บริการประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์วิรศักดิ์ หาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม พร้อมด้วยสมาชิกสภา คณะผู้บริหาร และพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่บริการประชาชน ครั้งที่หนึ่ง ณ โดมอเนกประสงค์ลานกีฬาหมู่ที่ สิบหกโดยในงานค่ะได้มีการให้บริการของหน่วยงานภายในองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม การฝึกอาชีพ ร่วมด้วยการบริการจากหน่วยงานเอกชน รวมทั้งมีกิจกรรมการแสดงบนเวที การจับฉลากรางวัล ซึ่งมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะและในโอกาสนี้นะคะ วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ก็ได้ส่งมอบข้าวกล่อง พร้อมด้วยเครื่องดื่มให้กับชาวบ้านและเด็กๆในชุมชนค่ะ ที่ได้เข้าร่วมในโครงการออกหน่วยเคลื่อนที่บริการประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ประ- ประกอบด้วยข้าวกล่องนะคะจำนวน สามร้อย กล่อง และเครื่องดื่มจำนวน สามร้อย ขวดค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญในจัดการจัดกิจกรรมดีๆนะคะ ของโรงเรียนสว่างรัฐพิฉายศึกษาจังหวัดสระบุรีค่ะ โดยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และในทุกวันพระนะคะ นักเรียนก็จะใส่ชุดขาวค่ะ เพื่อรักษาประเพณีวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงามค่ะ โดยเสียงสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ดังขึ้นเป็นประจำทุกวันในโรงเรียนสว่างรัฐพิฉายศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ก่อนที่นักเรียนนะคะจะได้เข้าเรียนค่ะ โดยการนำของท่านมาลินีเทียนไฝ่ดี ผู้อำนวยการโรงเรียนสว่างรัฐพิฉายศึกษา พร้อมด้วยคณะครูที่ได้สนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนได้สวดมนต์ก่อนเข้าเรียนเพื่อให้นักเรียนนะคะได้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งเสริมวัฒนธรรมวิถีพุทธ สร้างสุขให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา รวมถึงยังช่วยให้นักเรียนมีสมาธิ ฝึกใจให้สงบนิ่ง จะช่วยพัฒนาสมาธิในการเรียนรู้ของนักเรียนอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางโรงเรียนสว่างรัฐพิชัยศึกษา ยังได้เข้าร่วมโครงการ เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า จังหวัดสระบุรีค่ะ และได้รับโล่เกียรติคุณและเกียรติบัตรต่อเนื่องหลายปีอีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนต้นแบบในการนำศีลธรรมเข้ามาอยู่ในใจของนักเรียนค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางโรงเรียนได้สร้างวัฒนธรรมชาวพุทธในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่นในทุกๆวันพระนะคะ จะให้นักเรียนใส่ชุดขาวมาเรียนค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ดี เพราะสีขาวหมายถึงศาสนา รวมถึงวันที่โรงเรียนจัดกิจกรรมทางศาสนา นอกจากนี้ค่ะ ในทุกวันศุกร์นะคะ ทางโรงเรียนได้นิมนต์พระอาจารย์ ได้มาเทศสอนให้กับนักเรียน และทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยมีห้องสวดมนต์สำหรับให้นักเรียนได้ทำกิจกรรม เช่น นั่งสมาธิ สวดมนต์ เพื่อเสริมสร้างพฤติกรรมของเด็กและเยาวชน ให้มีความสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตชาวพุทธนั่นเองค่ะ และหลักพุทธธรรมด้วยนะคะ ผ่านทางกิจกรรมแบบผสมผสาน เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้และปฏิบัติ ทั้งนี้ค่ะยังเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน ในการปลูกฝังความดีให้แก่นักเรียน และเป็นต้นแบบด้านศีลธรรมอีกด้วยค่ะ และในช่วงนี้นะคะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์ของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ พร้อมด้วยคุณครูจากโรงเรียนสว่างรัฐพิชัยศึกษาค่ะ ถึงการจัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
เด็กสมัยนี้ต้องบอกว่า เป็นเด็กที่ไม่เหมือนยุคอื่นๆนะคะสมาธิเขาจะสั้นมาก เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิ ที่โรงเรียนตอนเช้าหลังจากเคารพธงชาตินะคะ ฟังการอบรมแนะนำแนะนำต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะสวดมนต์นะคะแล้วนั่งทำสมาธิถึงจะขึ้นสู่ห้องเรียนนะคะในเวลาครึ่งชั่วโมงที่ทำอยู่หน้าเสาธงนะคะก็จะปฏิบัติทุกวันนะคะไม่มีเว้นนะคะ ทุกวันพระให้แต่งชุดขาวเนื่องจากว่า แผนปฏิบัติการนำเด็กเข้าวัด นะคะ การนำเด็กเข้าวัดเนี่ยเราก็ประกาศเลย วันใดก็แล้วแต่ที่ตรงกับวันพระ ให้นักเรียนทั้งหมดใส่ชุดขาว คุณครูประจำชั้นคุณครูพิเศษที่อยู่ตรงนั้น ก็จะต้องควบคุมนักเรียนไปวัดให้เด็กไปใส่บาตรเหมือนได้เห็นประเพณีไทยด้วย ใส่บาตร ฟังพระสวดมนต์ ทางนั้นก็จะมีนั่งสมาธิแล้วท่านก็เทศเทศเป็นเชิงแบบ อะไรให้คติธรรม
อันดับแรกเลยคุณครูรู้สึกดีใจมากที่ได้มาเข้าร่วมโครงการแห่งนี้นะคะ คือทำให้คุณครูเนี่ยเกิดความปิติขึ้นในใจในขณะที่ได้มีการสวดมนต์ธรรมจักรนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าพระธรรมจักรหรือสวดมนต์ธรรมจักรเนี่ยเป็นการพระธรรมเทศนาที่สำคัญของพระพุทธเจ้า และและสำคัญสำหรับท่านโกฏัญญะ ผู้ที่ได้สวดมนต์พระธรรมจักรนี้จะทำให้มีดวงตาที่เห็นธรรมะ และมีจิตใจที่ผ่องใสนะคะ อีกประการหนึ่งทำนองของการสวดพระพระธรรมจักรเนี่ยมันจะมีเสียงกังวานไพเราะเพราะพริ้งทำให้คุณครูและคณะนักเรียนเนี่ยได้ฟังเสียงสวดมนต์ที่ไพเราะด้วยทำให้เด็กของเราเนี่ยมีสติ นอกจากจะมีสติแล้วก็จะมีสมาธิในการเรียน และทำให้เขาเข้าใจในบทเรียนได้มากยิ่งขึ้น และนักเรียนของโรงเรียนพี่ฉายสว่างรัฐพี่ฉายเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจที่ได้สวดมนต์พระธรรมจักรอันนี้ ซึ่งโอกาสที่จะได้สวดเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้ง่ายๆ เพราะคุณครูได้มาสอนที่นี่ได้มาสวดพระธรรมจักร คุณครูเกิดความปิติอยู่ในใจนะคะ และทำให้คุณครูเนี่ยมีความรู้สึกสบายใจ สอนหนังสือด้วยความอบอุ่นใจและมีความร่มเย็น เมื่อเราสอนหนังสือมีความร่มเย็น เด็กที่ได้รับความรู้จากเราเนี่ยก็จะได้รับความร่มเย็นจากเราไปด้วย ทำให้เขาเกิดสมาธิเกิดปัญญาค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะจะขอพาคุณผู้ชมค่ะไปรับชมข่าวบุญจากต่างประเทศกันบ้างนะคะโดยวัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมให้กับกัลยาณมิตรหาบุพมาลีค่ะ โดยพิธีในภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรพร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนนั่งสมาธิจากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยเมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมให้กับกัลยาณมิตรหาบุพมาลี โดยมีกัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์และกัลยาณมิตรศรีมรแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนได้ทอดผ้าบังสุกุลจีวรส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าจากนั้นเป็นพิธี ถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสมพรปารเคนและกัลยาณมิตรสุรศักดิ์จันทพาหะเป็นประธานนำกล่าวคำถวายในการนี้คณะสงฆ์นะคะได้นำกล่าวสาธุชนค่ะให้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้พระเอกชัยกันตปัญโยก็ได้เมตตาเทศสอนธรรมะก่อนที่ทุกท่านจะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ยังความปลาบปลื้มใจให้แก่ทุกท่านที่มาร่วมงานนะคะและทั้งที่ได้รับชมกิจกรรมงานบุญออนไลน์ผ่านทางระบบซูมเป็นอย่างยิ่งค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ ทางด้านของชาวยุโรปนะคะก็ให้ความสนใจในการเข้าร่วมบวชพระในโครงการธรรมทายาทนานาชาติรุ่นที่แปดเพื่อศึกษาธรรมะและนั่งสมาธิสร้างสันติสุขภายในสู่สันติภาพภายนอกค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาโครงการธรรมทายาทนานาชาติภาคพื้นยุโรปรุ่นที่แปดจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทให้แก่ชาวยุโรป สิบ ท่านค่ะณ อุโบสถวัดพระธรรมกายคอซัวลุสโกประเทศเดนมาร์กโดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาพุทธิธรรมเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบูโรสประเทศสวีเดนและพระครูปลัดภาวนาวัดเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายคอซัวลุสโกประเทศเดนมาร์กเป็นพระอุปัชฌาย์ ทั้งนี้ค่ะโครงการอบรมและบรรพชาอุปสมบทธรรมทายาทนานาชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง สามสิบ มิถุนายนใช้ภาษาอังกฤษนะคะในการสื่อสารและอบรมภายใต้แนวคิดสันติภาพภายนอกเกิดจากสันติสุขภายในโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้กับชาวท้องถิ่นได้ศึกษาและปฏิบัติตามหลักไตรสิกขาในทางพระพุทธศาสนาอาทิการศึกษาพุทธประวัติคุณของพระรัตนตรัยกฎแห่งกรรมสัมมาทิฏฐิการนั่งสมาธิเจริญภาวนาเป็นต้นค่ะโดยมีธรรมทายาทนานาชาติ สิบ ท่านจาก ห้า ประเทศนะคะได้เข้าร่วมค่ะได้แก่ ประเทศเยอรมนี ห้า ท่านประเทศอังกฤษ สอง ท่านประเทศเบลเยียม หนึ่ง ท่านประเทศเนเธอร์แลนด์ หนึ่ง ท่านและประเทศสวีเดน หนึ่ง ท่านค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับธรรมทายาทนะคะในรุ่นที่ แปด จำนวน สิบ ท่านนะคะและผู้มีบุญทุกท่านนะคะที่ได้จัดงานบุญในครั้งนี้ขึ้นค่ะสาธุ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ Boon News ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ บ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับหนึ่งนครหลวงสิบอันดับสองนครหลวงหนึ่งอันดับสามนครหลวงสิบสี่อันดับสี่นครหลวงห้าอันดับห้านครหลวงหกอันดับหกนครหลวงสิบสองอันดับเจ็ดนครหลวงสี่อันดับแปดนครหลวงเจ็ดอันดับเก้านครหลวงสิบเจ็ดและอันดับสิบนครหลวงสิบหกค่ะ ค่ะและยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะจากทั่วประเทศค่ะ อันดับหนึ่งจังหวัดสระบุรีอันดับสองจังหวัดอ่างทองอันดับสามจังหวัดอำนาจเจริญอันดับสี่จังหวัดศรีสะเกษอันดับห้าจังหวัดอุบลราชธานีอันดับหกจังหวัดสิงห์บุรีอันดับเจ็ดจังหวัดฉะเชิงเทราอันดับแปดจังหวัดมหาสารคามอันดับเก้าจังหวัดสกลนครและอันดับสิบจังหวัดลำพูนค่ะ และเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะคุณผู้ชมคะในช่วงค่ำของวันนี้ก็จะมีงานบุญที่สำคัญนะคะนั่นก็คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีฉลองสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรค่ะครบ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ จบค่ะซึ่งเป็นแบบออนไลน์เนื่องในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนะคะโดยมีกำหนดการดังนี้ค่ะ เวลา สิบเก้านาฬิกาประธานสงฆ์ถึงศูนย์กลางพิธีนำประกอบพิธีจุดประทีปโคมเอกและนำบูชาพระรัตนตรัยเวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีประธานสงฆ์อาราธนาคณะสงฆ์ทั่วโลกเจริญพระพุทธมนต์และเชิญชวนสาธุชนทั่วโลกร่วมสวดมนต์ผ่านซูมค่ะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีร่วมกันนั่งสมาธิตามไฟล์เสียงหลวงพ่อธรรมชโยเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะประธานสงฆ์นำกล่าวคำอธิษฐานจิตแผ่เมตตาและขอบคุณคณะสงฆ์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเสร็จพิธีเจริญพระพุทธมนต์ผ่านระบบซูมก่อนที่จะประกอบพิธีฉลองชัยสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรให้ครบ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ จบค่ะซึ่งในส่วนของกำหนดการฉลองชัยนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมค่ะขึ้นอยู่กับยอดสวดที่ส่งเข้ามาโดยจะมีการบันทึกภาพนิ่งและวิดีโอตลอดพิธีกรรมนะคะโดยขอความร่วมมือให้ทุกท่านค่ะได้ร่วมพิธีออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ที่ลิงก์นี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช สองห้าหกสี่ และ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปดเก้าสอง แปดสามเก้าแปด เก้าสองเก้าสี่ และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ Boon News ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะโดยทุกท่านสามารถรับชมได้ที่ ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี ค่ะ เก้าแปดสาม แปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งเก้าเก้า และ Passcode ศูนย์เจ็ดสอง และยังสามารถดูทบทวนนะคะได้ทาง Facebook Boon News และ YouTube ช่องข่าว Boon News ค่ะพร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น นะคะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนาโชติพร้อมกับทีมข่าว Boon News ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ